มาดูวิธีการเปิดปิดใช้งานปุ่มลอยของมือถือ iPhone กันนะครับ เดี๋ยวจะทำแบบช้าๆนะ ขั้นแรกให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนหาคำว่าการช่วยเหลือและการเข้าถึงครับ ตัวนี้เลย อ่า พอแตะเข้าไปนะครับ ให้เรามองหาคำว่าการสัมผัสครับ เลื่อนลงมาจะมีคำว่าสัมผัสให้แตะเข้าไปครับ โอเค พอแตะเข้ามาปุ๊บ ให้ดูตัวบนสุดนะครับ Assistive Touch นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ให้เราทำการกดเปิด พอเรากดเปิดปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวปุ่มลอยก็จะโผล่ขึ้นมา เห็นไหมครับ อ่า จากนั้นเราก็จะสามารถใช้งานปุ่มลอยได้เลยทีนี้ เนี่ยครับ สามารถใช้แทนปุ่มโฮมได้ ในกรณีเราจะปิดทีนี้นะครับ เผื่อท่านไหนออกมาแล้วนะครับ ออกจากนั้นนั้น อ่า ลองกลับไปปิดทีนี้ อ่า เข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม ไปที่หน้าแรกการสัมผัสก่อน อ่า หน้าแรกตั้งค่านะ มองหาคำว่าการช่วยเหลือและการเข้าถึง เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยให้มองหาคำว่าสัมผัสเหมือนเดิม จากนั้นก็ทำการแตะคำว่า Assistive ตัวบนสุดที่เปิดอยู่ จากนั้นปิดลงครับ ตัวปุ่มลอยก็จะหายไป อ่ะ โอเคครับ สำหรับท่านไหนที่ใช้ iPhone อยากเปิดปิดใช้งานก็ทำตามนี้ได้เลยง่ายๆ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ